น้องชอบดึงแว่นตาแล้วโยนทิ้งจะแก้ยังไงดีคะ บางทีก็จะโดนคุณตาตีค่ะนะคะดุค่ะต้องดุค่ะดุนะคะ ก็บอกจับมือไว้เลยไม่ได้ดุนะดุไม่ได้ตีไม่ได้ห้าม ทำแบบนี้ไม่ได้ จับอีกก็จับมือไว้อีกจับอีกก็จับมือไว้อีกจับมือกระชับนะคะจับมือกระชับห้ามเด็ดขาด หน้าตาดุจริงๆปากว่ามือถึงนะคะไม่ได้ห้ามทำ ไม่ได้ ไม่น่ารักนะคะบอกได้เลยนะคะชัดเจนนะชัดเจนทำอีกจับอีกทำอีกจับอีกนะคะทำแบบนี้แหละเดี๋ยวเขาก็ล้มเลิกไปเองอาจจะใช้วิธีนี้สัก20 ครั้ง การฝึกลูกต้องอาศัยความพยายามทำซ้ำจริงจังเสมอต้นเสมอปลายนะคะชัดเจน
Okay, okay, okay.